อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาอยู่ในรายการ Leo Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเอ่อ รีวิวกล่อง Lucky ของเดือน มีนาคมนะครับผม เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่มาแล้ว มีนา Lucky Package นะครับผม นี่มาดูกันดูข้างใน มันจะมีเอ่อ กุญแจสีม่วงปีศูนย์แปด หนึ่งดอก แล้วก็ ท็อปร้อย สองพันสิบสี่ หนึ่งใบ ศูนย์เก้า หนึ่งใบ แล้วก็ ท็อปร้อยปี สองพันสิบเอ็ด หนึ่งใบนะครับ แล้วมันก็แถมลูกบอลมา สามสิบ ลูก ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะครับ ผมว่าเปลี่ยนจากลูกบอลมันเป็นการ์ดยังจะดีกว่านี้เลยนะครับ นะ ผมว่า เออ งั้นเราไปซื้อกันเลย นี่มาแล้วนะครับ เราไปเปิดกุญแจดีกว่า เปิดกุญแจก่อน วัดกันตรงกุญแจก่อน นี่ ไป โอ้โห ท็อปร้อยปีศูนย์แปดนะครับผม มาว่ะ มาแล้ว งั้นเรา ไล่ก่อน เอาจากนี่ก่อนเลย ท็อปร้อยปีสองพันสิบสี่ แพงที่สุดก็นายเบนโดนั่นแหละ นี่ โรนัลโดนะ ไป ใบแรกนะครับ เบลก็ได้ โอ้โห ลูกชอนะครับ ลูกชอ อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห ก็อยู่บนบนอยู่นะ เออ ก็ยังไม่เท่าไหร่ นะ ไปที่สองกันเลย ท็อปร้อยปีศูนย์เก้านะ แพงที่สุดก็ตอเลสกับอีบาเนี่ยสองตัวนี้แหละ ตัวอื่นก็ไม่มีอะไรเลย มา ขอนั่นก็ได้นะ อีบาก็ได้ เอาไม่เอาตอเลสก็ได้ ขออีบาก็ได้ มา ใบแรก ไป โอ้โห ลุยซัวเรส อันดับไหนวะเนี่ย โอ้โห เกือบกลางเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเจ๊งเริ่มมาแล้วครับผม มา ท็อปร้อยปีศูนย์แปด ลามอส อยากได้มากเลย อยากใช้มากเลย ลามอส มา ลามอสนะ ขอไม่มากหรอก ขอแค่ลามอสก็พอ อ่ะ ไปกันเลยดีกว่า ไป โอ้โห คุณนาเกโร่ ผิดปีหรือเปล่าวะ อ่ะเอ้ย มาแล้วครับ ท็อป ร้อยปีสิบเอ็ด เจ๊งไม่เจ๊งก็อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้แหละ ตัวละล้านก็เยอะอยู่นะ โอ้ย ขอลามอสเหมือนเดิมก็ได้เอา เออ หมื่น หนึ่งหมื่นห้าพันแคส ถ้าไม่เจ๊งมันก็จะประมาณเท่าไหร่วะ ล้านห้า สองล้านอะ ถ้าไม่เจ๊งก็สองล้านอะ มา ตัวละล้านมาหน่อยเถอะ กูไหว้ละ ไหว้เถอะ มาเถอะ ตัวละล้านอะ ตัวอะไรก็ได้เอา ขอล้านหนึ่ง ไปเลย โอ้ย ปีเตอร์เช็ค มาทำไมวะ ไม่ได้อยากได้เลย นี่อยู่อันดับที่เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่รู้ว่ะ ช่างแม่ง เจ๊งนะครับผม เกิดอาการเจ๊งเกิดขึ้นแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวไปดูก่อนเจ๊งหรือเปล่า สองล้านนะ สองล้านขึ้นไปอ่ะ หนึ่งล้าน โอ้ ไม่ถึงหรอก ล้านเดียวล้านกว่าๆ โอ้ เจ๊งครับผม เจ๊งแล้ว โอ้โห ก็ดูนะครับ ใครที่จะซื้อก็คิดดีๆก่อนซื้อนะครับ ไม่แน่มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ ตายแล้ว ทิ้งครับผม อ่ะ ไม่เป็นไร ส่วนใครที่เอ่อชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะ อ่า แล้วก็จะมี เพจของผมอยู่ใน Facebook อ่ะ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ไปฝากกดไลค์กันด้วยครับ เตรียมพบกับกิจกรรมเยอะแยะ ในเพจอ่ะ นะ ที่ไปกดไลค์ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ